Trên ta đi ngồi trên ghế trên râm đi.
Tức là ngay ở cái mái nhà này luôn phải không ạ?
Ngay mái nhà đi luôn, ngồi ngay mái đi luôn đấy, đứng đây cứ đứng đây đi.
Thế cái điều kiện ăn uống giờ của
Ăn uống là 9 ngày qua chứ là ăn gì hết, cũng không có điện đài, có gì.
สวัสดีค่ะ กลับมาติดตามรับชมข่าวรอบโลกกับ Let's See by วนิดานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะ ไปย้อนดูกันที่ประเทศ Vietnam นะคะ วันที่ 21 ตุลาคมเนี่ย BBC เขาได้ออกมารายงานว่าหน่วยงานกาชาดแห่ง Vietnam เนี่ยแถลงสถานการณ์ Vietnam เผชิญภัยพิบัติ 2 ชั้นนะคะ เนื่องจากว่า เขาเนี่ยเผชิญกับภาวะน้ำท่วมครั้งเลวร้ายสุดในรอบหลายสิบปีนะคะ กระทบชีวิตผู้คนของในประเทศ Vietnam เนี่ยมากมายนับล้านคน แล้วก็จากการดิ้นรนรับมือกับผลกระทบจากการแพร่เชื้อของโรคโโควิด-19 ด้วยนะคะ ทางสำนักข่าว AFP เขาก็ยังออกมารายงานด้วยว่า มีผู้เสียชีวิตแล้วเนี่ยอย่างน้อย 111 ราย แล้วก็สูญหายมากกว่า 20 คน ประชาชนเกือบ 200,000 คนเนี่ยต้องอพยพหนีตายนะคะ แล้วก็หน่วยกู้ภัยเนี่ยก็ระดมกำลังเร่งค้นหาพนักงานของ15 คนของโรงไฟฟ้าพลังน้ำในจังหวัดกวางจิที่สูญหายจากเหตุดินโคลนถล่มทับนะคะ ขณะที่พายุโซเดลเคลื่อนเข้า Vietnam อีก จะเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะคะในวันที่ 25 ตุลาคมนี้คือวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะ ประธานหน่วยกาชาดเนี่ยเขาก็ออกมากล่าวว่าน้ำท่วมแล้วก็ดินถล่มเนี่ยทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า100รายจำนวนมากเนี่ยเป็นทหารแล้วก็อีกหลายคนก็สูญหายแล้วก็จะผลักให้คนหลายล้านเนี่ยไปอยู่ปากเหวของความยากจนทันทีคือผลกระทบด้านอื่นๆก็จะตามมานะคะทุกที่ที่เขามองเห็นเนี่ยคือบ้านถนนโครงสร้างพื้นฐาน ล้วนจมอยู่ใต้บาดาลนะคะอันนี้ก็คือประธานหน่วยกาชาดเขาก็ได้กล่าวไว้นะคะเพราะว่าเขาได้ออก ช่วยเหลือผู้คนแล้วก็เหมือนแจกจ่ายสิ่งของที่เขาเหมือนมีตามบ้านเรานะคะ ครั้งนี้เนี่ยฝนถล่ม Vietnam อย่างต่อเนื่องนะคะตลอด 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็คาดว่าจะมีฝนเพิ่มขึ้นอีกในอีกไม่กี่วันข้างหน้าจากพายุโซเดลนะซึ่งมีความเร็วลมสูงสุด 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเคลื่อนตัวผ่านฟิลิปปินส์ ข้ามหน้าน้ำทะเลจีนใต้แล้วก็มุ่งหน้าจ่อพัดถล่มชายฝั่งทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของ Vietnam นะคะแล้วก็ส่งผลให้ระดับน้ำเนี่ยอาจจะยิ่งสูงเพิ่มขึ้นอีกที่เราเห็นภาพก็แบบบางแห่งก็ท่วมถึงหลังคาเลยนะคะ ทางการ Vietnam เนี่ยเขาก็ได้เร่งอพยพประชาชนหลายพันคนจากพื้นที่ ลุ่มน้ำนะคะก็คือคิดว่าความเสียหายเนี่ยน่าจะมโหฬารมากเพราะว่าเขานี่ขนาดเขาก็ไม่ได้เตรียมความพร้อมให้ดีด้วยเนื่องจากพื้นที่ที่จะเผชิญกับพายุเนี่ยเป็นพื้นที่ประสบภัยจากน้ำท่วมแล้วก็ดินโคลนถล่ม เขาก็ไม่ได้คิดว่าครั้งนี้มันจะเลวร้ายมากกว่าแบบหมายถึงว่าในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมานะคะก่อนพายุโซเดลจะเข้า Vietnam เนี่ยก็มีบ้านเรือนจมอยู่ใต้บาดาลแล้วอย่างน้อยแบบ 178,000 หลังคาเรือนเลยนะคะพืชเศรษฐกิจที่เป็นอาหารเนี่ยก็เสียหายสัตว์ปีกปศุสัตว์เกือบ 700,000 ตัวก็ตายแล้วก็ถูกน้ำพัดหลากแบบคือพัดไปกับสายน้ำด้วยนะคะเพราะว่าสายน้ำก็ค่อนข้างแรงทีนี้ชาว Vietnam หลายแสนคนเขาก็ต้องการที่หลบภัยน้ำดื่มแล้วก็อาหารที่ปลอดภัยอย่างเร่งด่วน ก็มี กาชาดสากลนะคะหรือ IFR เนี่ยเขาก็ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนะคะเป็นเงินราวๆกว่า10ล้านบาทก็ช่วยพี่น้องชาว Vietnam กันนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นข่าวที่ค่อนข้างจะสะเทือนใจนะคะก็ถือว่า Vietnam เขา ก็คือประสบปัญหาแบบนี้ค่อนข้างบ่อยมากแล้วก็เหมือนมันจะรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นทุกๆปีนะคะก็ วันนี้ต้องจบการรายงานข่าวเพียงแค่นี้ก่อนค่ะพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะก็เอาใจช่วยพี่น้องชาว Vietnam ค่ะสวัสดีค่ะ